อันยองไม่ใช่อันยอง นี่อยู่ไหนครับ
อยู่ที่เวียดนามค่ะดานัง
อ่าเราจะไปกันที่ ฮอยอันกันโดยคนขับรถส่วนตัว
เมื่อกี้มีคนจะแย่งคนขับขับรถนะคะ
เคยชิน
In Korea, this one here, right?
อ่า in Thailand
Yes. Oh, wait, in Thailand.
เดี๋ยวลอง search เอาก็ได้ คิดว่าจริงๆเรายังมีเวลาอยู่ที่นี่ค่อนข้างเยอะ ท้องฟ้าสดใส จริง
มันไม่ต้องแช่น้ำหรอ
แบบไม่ได้กินเหมือนพวกแบบ
ของเมืองไทยมันแช่น้ำปะ
แหนมเนืองอะไรเงี้ยเออนั่นแหนม
งั้น วางไว้ก่อนแล้วกัน รู้ว่าเขาต้องเดินมาด่าเราแน่
เหมือนเฟิร์นพากินเลยอะ
อ่าดูวิธีการกินที่ไม่ถูกต้อง <laughs> เดี๋ยว
ๆมองแล้วเขาเดินมาสะกิดได้ไหม
ขออ่านก่อนตอนนี้ จับปั๊บ
ค้างก่อนได้ไหม
วันนี้เราจะมาดู
อันนี้คือมารีวิวอาหารกัน
หาวิธีการกินที่ไม่ถูกต้องนะ คือแป้งก็ไม่กิน แต่เราไม่รู้ว่ากินยังไง
อร่อยอยู่นะ มันหอยทอดเลยอ่ะ เฮ้ยมีกุ้งด้วย
มันเหมือนเหมือนไข่ทอดเหรอ
กุ้งเบลอเลย ใช่นี่คือหอยทอด แต่แป้งสีเหลืองค่ะ อันนี้น้ำจิ้มแบบ
อ่า เริ่มมีการใช้น้ำจิ้มครับผมแต่เราก็ยังไม่ได้ใช้
ก็คือกล้องไม่โฟกัสหน้าเฟิร์สว่ะขอโทษนะ
โฟกัสแค่ของกินไปก็พอนะคะ
แล้วเราก็จะไม่กินกันนะครับผม
เฮ้ยอร่อย
เปิดอาจารย์ปะเอ้ยไม่เดี๋ยวเปิดใช้ตรงนั้นลองก็ได้
อันนี้จืดมากอะ แต่อันเนี้ยน่าจะหอมเจียวป่ะคะ มันจะกรุบ โอ้ตรงนี้
กันที่นี่แหละ แต่ว่า อยู่ราคาแสน ต้นต้น
ร้อยสามสิบ
ปอเปี๊ยะแปดหมื่น ประมาณ ร้อย ร้อยสามสิบร้อยร้อย
ร้อยต้นต้นอืมร้อยต้นถึงร้อยกลาง
ร้อยกว่าบาท ใช่ ถือว่ามันก็ไม่แพงนะ
นี่ครับ
กับข้าว
พี่แชมป์ชิม
โอ้สุด
เหมือนปลากระป๋องอ่ะ มันมีออกนิดนึง
ไม่เหนือข้าวเยอะเลยแต่หอมดี
ก็คือขนาดเดินไปขึ้นรถอะยังเดินกันกลางถนนเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง หลบก็คือกินไปเลนหนึ่งแล้วแค่ขึ้นรถทัวร์คือเปรี้ยวตีนมากทางกลุ่มทัวร์
สิบเก
Thank you
สักเกสิบเก
อ๋อชิเกะ
อยู่ไหนอ่ะ แล้วต้องมันอยู่ไหนอ่ะ แล้วต้องมันอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ เออไม่รู้อ่ะ ใช่ปะ หนึ่งสองอ่ะใช่
พี่อยู่ไหนอ่ะพี่อยู่นี่เหรอ
สาม
ใช่
เอ้ยเรียงกันไปอีก
ใช่ตรงนี้ปะ
ใช่ปะ
ใช่แล้วปะ
ใช่ก็นั่งแล้วปะ
ไม่รู้เหยียบแล้ว
แต่ข้างล่างก็โอเคอ่ะข้างบนน่าจะไม่ไหวขอบคุณที่ขาฉันไม่ยาวมากไปกว่านี้
ราคาราคาที่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะสำหรับที่นอนของแต่ละ
แบบนี้กับแบบนี้และอย่างนี้
นะคะอยู่ที่
สามร้อยบาท
เรากำลังจะไป
ไปของ
วอนกันของวอนกันนะคะโดยนั่งรถเมล์
ก็คือทั้งคันอ่ะมีแฮปปี้อยู่สามคนเพราะว่าคนอื่นเขาขาติดหมด
รถนี้ถูกสร้างมาเพื่อพวกเรา
พูดแต่เลย
จะหนีออกมาได้ มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
อันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
อ๋อ ว้าวหนูแค่หยิบกระเป๋าให้ทุกคนเฉยๆ
อ๋อ
ทำไมเราถึงเช้าวันที่แปดทำไมถึงมืดขนาดนี้คะจริงๆแล้วคือยังไงนะคะ
จริงๆแล้วตามแผนคือเราจะต้องถึงตอนเจ็ดโมงแต่นี่คือ
แต่ความจริงคือ
ตีสี่สี่สิบเอ็ด
เหมือนโดนลอยแพเลยอะ โอ้
อยู่นี่เหมือนแบบได้สาวไปไม่ใช่
โหทำไมมันชามใหญ่จังวะ แยกเนี้ยก็คือข้ามไม่ได้แล้วปะ
ไปไปข้ามเลย นี่ เราเราพร้อมแล้วไปไปเลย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  อย่าหยุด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  เรียบร้อย <laughs> เราทำได้แล้ว
อันนี้คือ private จริงๆ นั่งสามคนทั้งตู้คนอื่นเขานั่งหกคน โอ้ฝั่งนี้ได้เห็นวิว
ก็คือ
โอ้ อันนี้วิ่ง คืออยู่ๆก็เพิ่มความเร็วอย่างนี้เลยโอ้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เขายิ้มให้กล้องพี่แชมป์ด้วย เขาแบบเดี๋ยวลงมาจะรูปไม่สวยนะยิ้มให้
ทุเรียนต้องติดไว้อะกินออก
เขาเป็นเอ็นดูมาก
เหยียดอะ
ทำไมต้องบูลลี่ทุเรียน
วันนี้ทุเรียน
เตียงเลยค่ะทุกคนเชื่อไม่ได้แค่สี่เตียง โอ้ ตอนแรกสี่เตียงก็ตกใจแล้ว โอ้น้องไม่หลบรถเลยอ่ะ โอ้
บางแสนบ้านเรา
อืมอันนี้ฮะ
จริงๆแล้วเรามาบาง
แต่ขึ้นน่ากลัวน่าจะ
คือมันเป็นทรายแดง
เอ่อที่นิ่มๆ เห็นในคลิปก็คือนึกว่าน้ำโคลนเด้อ
แต่เราไม่เคยทานไม่เคยกินอ๋อไม่เคยกินจริงๆใช่
ของไทยมันจะแบบไม่ได้ใส่น้ำส้ม
ใช่ เธอต้องถ่ายจนจังหวะที่เขาใส่น้ำส้มเขาใส่น้ำส้มด้วยเหรอ
เฮ้ยทาง ไม่ได้ใส่อ่ะ
อ้าว แล้วมันคืออะไร
เป็นน้ำอ้อยเฉยๆเหรอไม่ใส่น้ำส้ม
อ้าว ไม่ใส่น้ำส้มเหรอ
อ๋อไม่ได้ใส่น้ำส้ม
อ้าว
ถือสิ มีการอ้างนิดหน่อยเพราะไม่มีน้ำส้ม
อ้าวไม่มีน้ำส้มเหรอ
ไม่มีอ่ะเขามีแต่อ้อยอย่างเดียวเมื่อกี้เป็นไงอร่อยปะ
อร่อย
ยังไงอ่ะ
ไอ้อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วเราอ่ะ
อ่ะ
คนละข้างเหรอถามจริงจะลงมากระต่ายก่อนกันเลย
เออ
ให้พามเหรออ๋อ โอเค
เดี๋ยวนะอย่างนี้เหรอ
เออกระต่ายเกาะไอ้บ้าพี่แชมป์บ๊ายบาย ถ้านั่งแบบเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะก็คือล่วง
แชมป์สู้ๆนะต้องไปไกลๆนะ
ไปไกลๆนะบังดูแบบ เอ้ยเอ้ย เอาละ โอเค แล้วหันมาถามหนูอ่ะไม่ถามคนลงว่ะ
เร็ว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 ชอบพื้นแบบนี้มากเลย ใช่ฟุตบาทเขาคือแบบถึงบ้าน ใช่ใช่
แล้วรถมันไม่ขูดอ่ะ
อาโฟ
นั่งก่อน
อ่านไม่ออกจ้า
โอ้ยน้องเป็นกระตุยอ่ะ
ร้านสวยมากเลย แต่ฉันกลัวกระเป๋าเราจะเกี่ยวถ้วยชาเขามากเวอร์
เนี่ย
มันเปิดดมได้ปะ
หวานเลย
บายให้กินเลย
คือดมใกล้เกินไปอ่ะ
มันมันไม่ กลิ่นแอลกอฮอล์เลยทำฉุนจังวะ
น้ำตาไหลเลยเนี่ยตอนเนี้ย เลือกไม่ได้ก้าวน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
คือชื่อคนขาย
อ๋อที่มันไหล
<laughs> ไม่ให้ชื่อของกิน ดึงแป้งออกมาเหรอ
เขาทำอะไรนะฝากขายด้วยกัน
เขาดึงปะแอง
เขาไปคลุกแป้งอะค่ะหนูไม่รู้ว่ามันแป้งหรือไอซิ่ง
อันนั้นมันใสๆวะอันนั้นอะ
เออ
มันดูเป็นก้อนๆปะ
เออ
แล้วดึงแบบเมื่อกี้ออกมาเป็น
แต่ดึงเป็นเส้น
เส้นๆได้ไงวะ
ว้าวมากงงอะ
พี่แชมป์เมื่อกี้เขาดึงไอ้เป็นก้อนเว้ยพอคลุกไอซิ่งออกมาเป็นเส้นเลยอะแล้วเขา
มันคือไอซิ่งมาเหรอ
ใช่แต่คือมันมันไม่ได้ผ่านเครื่องไงมันผ่านมืออะแล้วเป็นเส้นได้ไงวะ
เออ
Amazing
จริง
หนูงงมากเลยอะ
ถ้าแบบเอาเข้าเครื่องออกมาเป็นเส้นยังพอว่าแล้วเส้นเล็กๆด้วยนะ
งงอ่ะ
เจ้าของร้านเนี่ยมึงจะกล้องอะไรทิ่มหน้ากูอยู่แล้ว
ไมโลด้วย
อันนี้คืออะไรวะ โอวัลติไมโล
ไมโล
แล้วก็นมข้นหวานมีอันไหนไม่หวานบ้างไม่มีแล้วถั่ว ที่เหลือหวานหมด
พี่กินอย่างนี้ไม่ลงจริง
<laughs> พี่แชมป์บอก
ๆมันหวานเกินอ่ะ
โห
เออมันหวานมากเลยอ่ะ
แค่เห็นก็หวานแล้ว
คือพี่เห็นแบบแต่ละอย่างก็แบบ ลิ้นนี่คือแบบเปรี้ยวแล้วเอ้ยหวานแล้ว
คือกินอย่างอื่นต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
เธอต้องหาอะไรเปรี้ยวล้างปากอะไรกินไหม
เออ
แต่ฉันซื้อชาไข่มุกเองก็ได้ไม่ต้องห่วง
เอาเลย
Thank you
Thank you
อ่ะ
ชิมให้ทุกคนนะ
ต้องกินโชว์แล้ว รถมาบอกไว้นะคะทุกคน มันเป็นยังไงอ่ะมันคือ มันหวานปะ ไม่รู้รสเอาใหม่
หมด
อู้
มันหวานเว้ยแต่มันมีมะพร้าวอ่ะ
อ่า
แล้วมะพร้าวมันตัดหวานอ่ะ
อ๋อมันก็เลยไม่หวานมากกว่าที่คิดไว้ใช่ไหม
แต่เส้นๆเนี่ย หวานมากเลย จริงๆ ลืมแล้ว
เดินตรงมาเลย
ชิมไหมพี่แชมป์มันไม่ขนาดนั้น
ไม่เอาอ่ะ
我不喜欢东西糖的眼睛。
นี่
เออมันไม่ได้หวานมากอะมันกินได้อ่ะ
พี่ไม่ลองจะเสียใจนะ
มะพร้าวกับอีแผ่นเนี่ยอร่อยมากเลยเหมือนกินโฟมเข้าไปอ่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันละลายใน
เฟิร์สพูดว่าอร่อยนะพี่แชมป์คือมันต้องกินได้หรอปะ
เออถ้าเขาบอกว่าอร่อยแปลว่ามันอร่อยแล้ว
คือพี่อยากกินได้แต่พี่ไม่อยากกินเยอะน้ำตาล
คำเดียวคำเดียว
คำเดียวก็พอ